สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษ ดวงความรักของชาวราศีเมษในช่วงครึ่งปักแรกของกุมภาพันธ์นะคะ คนที่มีคู่มีแฟนแต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะ คุณได้ Seven of Cups Nine of Pentacles The High Priestess แล้วก็ไพ่จบนะคะ เป็นไพ่ Page of Swords นะคะ แม่หมอมองนะคะ ว่าโดยภาพรวมเนี่ยช่วงวาเลนไทน์นะคะ ครึ่งปักแรกของกุมภาพันธ์ หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาเนี่ยดวงความรักเนี่ยชาวราศีเมษจะยังสามารถประคับประคองความสัมพันธ์ไปได้ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะต้องมีเกณฑ์ที่ต้องเข้าไปทำอะไรเยอะแยะนะคะ เพราะว่าไพ่ใบแรกคุณมีเป็นเจ้าโปรเจกต์นะคะ Seven of Cups คือคุณอาจจะมีเรื่องงานเรื่องอะไรปัญหาอะไรไม่รู้เยอะแยะมากมายในชีวิตนะคะ สมมุติถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวก็เหมือนมี plan ที่จะทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ เพื่อความมั่นคงในชีวิตครอบครัว อาจจะต้องการทำโปรเจกต์ที่มันเพิ่มมากขึ้น เปิดสาขามากขึ้น launch product line อะไรเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น หรือว่าทำอะไรเสริมเพิ่มเติมเพื่อให้ได้เงินสำหรับครอบครัวมากยิ่งขึ้น คือเหมือนคุณมีเรื่องที่คุณต้องคิดต้องทำเยอะนะคะ หากถ้าเกิดใครทำงานประจำเองก็มีเรื่องที่ต้องไปสะสางเยอะนะคะ ปัญหาโปรเจกต์ ปัญหาเกี่ยวกับคนปัญหาอะไรมากมาย เยอะแยะมากมายทำให้อาจจะมีอารมณ์เหวี่ยงนิดนึงนะคะ High Priestess ยังไงก็ตามชาวราศีเมษอาจจะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงติดๆหน่อยในเดือนนี้นะคะ มันจะดีมากเลยถ้าเกิดคุณเป็นหมอดูนะคะ ชาวราศีเมษท่านไหนถ้าเกิดคุณมีเอ่อเป็นเป็นหมอดูนะคะทำโหราศาสตร์ช่วงนี้เซนส์ของคุณจะแม่นมาก หรือถ้าตัวคุณเองเนี่ยคุณอาจจะมีอารมณ์กลางคืนแบบติดๆหน่อยกลางคืนลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่หรืออะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ธรรมดากลางคืนคุณหลับ คือเหมือนอารมณ์คุณจะแบบขึ้นขึ้นลงลงติดๆหน่อยแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง Page of Swords นะคะอาจจะหงุดหงิดง่ายนะคะ ยังไงก็ตามเนี่ยขอให้ชาวราศีเมษใจเย็นๆกับคู่ของเรานะคะ มีอะไรค่อยๆพูดกันจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันบานปลาย แต่โดยรวมแม่หมอมองว่ายังสามารถประคับประคองกันไปได้เพียงแต่อารมณ์ของคุณมันจะเหวี่ยงๆนิดนึง อาจจะบางวันเหวี่ยงบางวันอารมณ์ดีแบบแบบติดๆหน่อยนะคะ ช่วงนี้คุณลองดูลางสังหรณ์ของคุณนะคะ คุณจะมีความคิดอยู่ดีๆก็จะแวบขึ้นมาเหมือนเดจาวูนะคะแวบขึ้นมาให้ว่าช่วงนี้เราเราเราทำอย่างนี้ดีไหมเราทำเหมือนเหมือนให้เชื่อลางสังหรณ์ของคุณแม่หมอคิดว่าคุณจะมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำทีเดียว โดยรวมความรักอาจจะมีปัญหานิดหน่อยแต่ก็สามารถประคับประคองผ่านพ้นไปได้ไม่ได้มีอะไรซีเรียสขอให้ชาวราศีเมษคนที่มีคู่มีแฟนแต่งงานแล้วโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษคนที่ยังเป็นโสดอยู่หรือคนที่มีคนคุยแต่ยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกันไพ่ใบแรกคุณได้ Three of Swords Four of Swords Knight of Pentacles อ่าน Two of Swords นะคะถามไพ่ความรักนะคะ ชาวราศีเมษแต่เมื่อหมอมองเห็นเนี่ยไพ่ดาบคุณขึ้นมาถึงสามใบ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ถามว่าเอาคนโสดก่อนดีกว่า เอาข่าวดีของคนโสดนะคะ แม่หมอคิดว่าคุณมีโอกาสนะคะ ที่จะได้พบเจอนะคะ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงชายหนุ่มนะคะ ที่มาจากทางไกลนะคะ อันนี้คนโสดก่อนเนาะ Two of Swords เนี่ยจาก telecom จาก communication นะคะ อย่างเช่นเว็บเดทนะคะ dating application เว็บออนไลน์อย่างนี้นะคะ หรืออาจจะไปเจอกันผ่าน Facebook ผ่าน ไอ จี Instagram หรืออะไรก็ได้ที่คุณแบบว่าอยู่ที่ไกลกัน บางทีคุณอยู่กรุงเทพอย่างเงี้ย คนที่คุณเจออาจจะอยู่ต่างประเทศนะคะ หรืออาจจะอยู่ต่างจังหวัดที่มีเขตแดนที่ไกลกับคุณหรือในโลกออนไลน์เป็นไปได้นะคะ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่แม่หมอบอกนะคะ อาจจะคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะมีอายุใกล้เคียงกับคุณเป็น Knight of Pentacles ก็อาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่เงินนะคะ ชาวธาตุดินมีชาวอะไรบ้าง ก็จะมีชาวราศีพฤษภนะคะ ชาวราศีกันแล้วก็ชาวราศีมังกร ซึ่งจะเป็นคนละธาตุกับคุณ คุณจะรู้ได้ยังไงนะคะ ว่าผู้ชายคนนี้เป็นชาวธาตุดิน เขาอาจจะไม่ได้จีบคุณตรงๆนะคะ ชาวธาตุดินเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนเรียกว่าสุขุมนุ่มลึก เขาจะนิ่งๆหน่อย อาจจะไม่ค่อยคุยไม่ค่อยเก่งไม่เหมือนพวกชาวธาตุไฟหรือชาวธาตุลม ยิ่งโดยเฉพาะชาวธาตุลมเนี่ยจะมีคารมดีคุยเก่งแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะคะ ส่วนชาวราศีเมษนี่ก็จะค่อนข้างร้อนแรงเพราะว่าคุณเป็นชาวธาตุไฟ แต่คนที่เข้ามาจะมี character ที่แตกต่างกับคุณ คุณลองดูแล้วกันว่ามีคนลักษณะนี้เข้ามาไหมนะคะ แม่หมอก็คิดว่ามีโอกาสสมหวังนะคะ เพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าใครเจ็บช้ำน้ำใจมาขอให้ใจเย็นๆนะคะ วาเลนไทน์นี้ลองมองรอบตัวคุณนะคะ หรือถ้าคุณยังไม่มีแฟนยังไม่มีแม่หมอแนะนำให้คุณเล่นเว็บเดทไปเลยนะคะ หรือไปทักใครหรือใครเข้ามาทักคุณใน ไอ จี เข้ามาทักคุณใน Facebook หรืออะไรก็ตามที่มาจากโลกออนไลน์ คุณสามารถพูดคุยไปได้และศึกษาดูใจกันไปก่อนนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ แม่หมอมองเห็นนะคะ ไม่รู้ว่าใคร ชาวราศีเมษอันเนี้ยเป็นเป็นดวงโดยรวม มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับชาวราศีเมษทุกคนนะคะ แม่หมอมองว่าที่ผ่านมามันอาจจะมีรักซ้อนเกิดขึ้นสมมติสมมุตินะคะ ใครคุณอาจจะคุยกับใครสักคนหนึ่งไป Four of Swords ขึ้นเป็นไพ่การเบรกความสัมพันธ์ เหมือนหยุดคุยกันไปนะคะ ด้วยเรื่องที่ว่าเรื่องแรกนะคะเขาอาจจะทำคุณเจ็บช้ำน้ำใจ เช่นเขาคบหลายคนเป็นรูป สาม Three of Swords นะคะ ไพ่สามดาบปักหัวใจ คือเหมือนคุณอาจจะไปพบว่าเขาอะคุยหลายคนคบหลายคนคบซ้อนแบบนี้คุณก็อาจจะเบรกความสัมพันธ์กันไป หรือถ้าไม่ใช่กรณีนี้นะคะ คนที่คุยกับคุณไปเขาก็อาจจะมีเกณฑ์ล้มป่วยไม่สบายทำให้ได้ไม่ได้พบไม่ได้เจอคุณก็เป็นไปได้ ต้องแปลได้หลายอย่างนะคะ ส่วนคนที่มีคนคุยแต่ยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกันนะคะ แม่หมอขอเตือนนิดนึงนะคะ เรื่องแรกนะคะ คนที่คุณคุยเขาอาจจะมีเกณฑ์ล้มป่วยไม่สบายได้ หรือตัวคุณเองก็ได้ vice versa นะคะ ดูแลสุขภาพของคนที่คุณคุยและตัวคุณเองดีๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งคุณลองตรวจสอบดูนะคะ ว่าเขาคบหลายๆคนหรือเปล่า อาจจะสองคนสามคนอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าถามแม่หมอเนี่ยในช่วงเพิ่งรู้จักกันใหม่ๆ ถ้าถามว่าเขาคบหลายคนโดยที่คุณยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกันเนี่ย ถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ผิดนะคะ แต่ถ้าเป็น ชาวธาตุน้ำเขาอาจจะไม่ชอบ คุณเป็นชาวธาตุไฟ หรือตัวคุณเองคุณก็อาจจะบริหารเสน่ห์คุยหลายคน ถ้าถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ผิด แต่ขึ้นอยู่กับคนที่คุณคุย หรือขึ้นอยู่กับ character ของคุณเองนะคะ อย่างถ้าเกิดเป็นชาวธาตุน้ำอย่างนี้นะคะ บางคนถ้าถ้าไปรู้ว่าเขาคุยหลายคนเงี้ย ก็อาจจะไม่ชอบ แต่ถ้าชาวธาตุไฟบางทีเนี่ยก็ถือว่าแฟร์นะคะ หรือชาวธาตุลมก็ถือว่า friendly talking ไม่ได้มีอะไรกัน คือเรายังมีโอกาสเลือก มันก็ถือว่าไม่ผิด อันนี้ขึ้นอยู่กับ character เลยต้องบอกก่อนว่า ถ้าถามว่าผิดไหม มันก็อาจจะไม่ผิดในในแง่มุมของคนบางคน เพราะแต่ละคนเนี่ย perception แตกต่างกัน เราต้องพูดในแง่รวมนะคะ เพราะฉะนั้นแม่หมอคิดว่าคุณก็ลองดูดูไปนะคะ ถามว่ามีโอกาสพิชิตใจของเขาไหม แม่หมอก็คิดว่าก็ยังมีโอกาสนะคะ ไพ่ไม่ถึงกับแย่มากหรือไม่ได้ดีมาก ยังไงก็ตามเนี่ยวาเลนไทน์เนี้ยแม่หมอก็ขออวยพรขอให้ชาวราศีเมษเนี่ยสุขสมหวังเรื่องความรัก ถ้าเกิดใครมีเกณฑ์ที่ล้มป่วยไม่สบาย หรือมีการเบรกความสัมพันธ์ไปขอให้คุณใจเย็นๆนะคะ บางทีคุณรู้สึกเหมือนเขาพูดจาทิ่มแทงจิตใจคุณ เหมือนคุณเจ็บอะหรือถ้าเขาไม่พูดก็คือเขามีหลายคนเหมือนคุณเจ็บโดนหักหลังอะไรแบบเนี้ยนะคะ แม่หมอก็อยากจะให้คุณทำใจสบายๆ ถ้าจบกันไปแล้วและอยากเริ่มต้นใหม่ก็อย่างที่แม่หมอบอกเลยนะคะสำหรับคนที่มีคนคุย คุณสามารถเล่นเว็บเดทไปได้นะคะ แม่หมอก็คิดว่าคุณอาจจะได้เจอคนจากมาจากทางไกลก็ได้ แต่อาจจะยังไม่ได้ลงเอยณครึ่งปักแรกของกุมภาพันธ์ แม่หมอขอเชียร์และให้กำลังใจชาวราศีเมษคนโสด หรือคนที่มีคนคุยทุกคนค่ะ